อุ้ยกระจกแตกแล้ว
ผมอยู่
เกิด
บังเกอร์โรงงานใกล้ๆเลย
พี่เกิดแถวหน้าประตู
เพราะว่ามันต้อง
เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่หลังบังเกอร์
นะ
จริงเหรอ
มันคือผีจีน
นี่
ใช่แล้วผมมาเล่นตัวนี้ที่ไรผมไขฝันทุกทีเลย
ได้ เราจะต้องรอด
มันดักผม
ต้องจูงมือออกประตู
เมื่อกี้ที่ขึ้นวะ
มันเป็นผีจีนใส่ร่างขาวง้างตี
แจ้งข่าวไล่ยากเอ้ยมันเดินดักไอ้กี่
มันดักเหรอ
มันไม่เดินตามข้างหลัง
มันเปลี่ยนตัวก็ยังตามอยู่ปะ มันดักไปดักมาพยายามหามุมอยู่มันปีนยากจังวะ
เรา
เมื่อกี้ ชูต้นไม้ไงยิงเห็นต้นไม้แล้วก็พุ่งเข้าไป
ปีนไม่เป็น เล่นอย่างยากเลย
มันต้องมา หันทางนี่ไงหันทางตรงข้ามกับที่เราเล็ง
เฮ้ย
ทางซ้ายทางขวา
ไขฝันไขฝันไขฝันแล้วหนึ่งช็อต
พอเรามองต้นไม้ใช่ป่ะเราก็หันพอตอนที่มันกำลังจะลงมาเราก็
จริงเหรอ เฮ้ยปีนเข้าหน้าต่างกันเนี่ย
อยากลองเล่น
อย่าปีนเอ๊ะปีนทำไม
เฮ้ยเข้ามาแล้ว ผมปีนเข้าหน้าต่างไล่ใครอ่ะ
ไม่ เขาตีดักไม้
เฮ้ย
พี่เฟรดเข้ามาอาจจะจูงมือ พี่เฟรดจูงมือจูงมือ
มือยังไง
เนี่ยให้พี่เฟรดวิ่งมาเฮ้ย
หน้ามาเร็ว โผล่หน้ามาหน่อยโผล่หน้ามา
พี่เฟรดมา
อ้าวเต๊ดไอ้เจ๊
ติด <laughs> ล้มเหลว
ไอ้กี่อย่าขยับสิว่าขยับมันจะ
เฮ้ยมันเหลาตาม
อยากกินอ่ะ ไม่หรอก เอ้ย
ไอ้กี่เราพับไม้ไปเราพับไม้เราพับไม้
เอาล่ะ เห็นมัน
ทำไมเขาสะดุดตรงนั้นน่ะนี่มาเอาปั่นสามไม้มีคนปั่นแล้วนี่นา
เขา
มากดหน่อย
ตามพี่เฟรด
มากดคิวพี่แล้ว
ไม่ทำไงทำไงเดี๋ยวก่อนนะทำไง
กด item ไอ้กด skill แล้วก็เลือกตัวพี่นะไอ้ตัวพี่เฟรดอ่ะ
ใช่ปะอันนี้
ไม่ใช่
มันกดให้เอง
ใช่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 แล้วพี่หยวนนาจะเจ็บแทนแล้วก็รีเลือด
นะ
ได้ได้
ไม่
เอาว่าโดนสามเพ
เดี๋ยวนะ
ทำไมกันน่ะ
โดนสามเพยังไม่ล้ม ผมเล่นตัวนี้ไม่เป็นว่ะมันฮุกยังไงให้มัน
งงเหมือนกันอ่ะตัวเนี้ย
ไม่พี่หยวนนาเล่นถูกเราตัวนั้นก็แค่กดฮิวระยะไกลคล้ายๆเสีย
พี่เฟดอยากได้ฮิวอีกวะ
ไม่ได้แล้วตายแล้ว
พี่โทรมาเร็ว
ไม่ได้แล้วสิ
พี่พับมาเร็ว
ผมไปดึงให้
อ๋อนี่น้ำหอมด้วยไม่ใช่ไม่ใช่นี่
ผมมาแล้ว พาลงใต้ดินว่ะ
เฮ้ยใต้ดินพี่เอาไทยมาด้วย
ผมมีไทย
เขาเป็นตัวขาวนะไอ้กี่ระวัง
เป็นตัวขาวบินดูดเหรอ
มันก็มี
ใช่แบบมันจะดูดแล้วก็ช่วยไม่ได้
มันหาผมไม่เจอเหรอ <laughs> พี่เพจก็หาผมไม่เจอ
ไหนไอ้กี่อยู่ไหน
งั้นอยู่ข้างๆพี่เพจเนี่ย
ใช่เขาพยายามจะตีอยู่
พี่เพจไปแล้ว
บอกพี่เลย
บอกแล้ววิ่งหนีวิ่งหนี พี่เฟจจูงมือ
เออเดี๋ยว เนี่ย
จุงมือจุงมือ
ดูโคตรไกลเลย
จุงมือมีไม้ตรงนี้ไม้เล่นไม้
ไม่ได้เพราะพี่ไม่มี
เล่นได้สปินไงเอ็นเอาว่ะปีนมาปีนกลับว่ะ
อุ้ยรอแป๊บนึงนะ
กูดาวเท่าไหร่อะจุงมือ
จูงมือคนละ10 20วิเลยคนเยอะ เดี๋ยวขอจูงมือหน่อย
จุงมือจุงมือจุงมือพี่เฟยจุงมือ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 เอาวิ่งติดเพื่อนวิ่งติดเพื่อนมันเรา
โอ้ย
มันลอนเราลอน
น้ำหอมมันเฉยเลยอะน้ำหอมมาก
ติดน้ำหอมติดเลย
น้ำหอมมันเฉย
วิ่งติดน้ำหอม
น้ำหอมมาบังเนี่ยประเด็น
เอาอะพับไม้ใส่ว่ะ
เอาว่ะ
รอบแรกวิ่งติดรอบสองติดน้ำหอม
เออ
น้ำหอมบอกว่าไม่ให้ไปหรอกฉันไม่ให้กูแกรักกันหรอก
พี่นานาอยู่ไหนอ๋อตรงนั้นเหรอ
ตรงนี้
มันกำลังไปประตูวันนั้นพี่นานาเดี๋ยวผมจะวิ่งไปหานะเท่าไหร่แล้ว
ความรักว่ะ
แล้วอุ้ยเดี๋ยวเจ้าจูมือให้ดูหน่อยดิ
ได้เดี๋ยวรอประตูเสร็จกัน
ไอ้กี่พี่บอกเลยนะเมื่อกี้ถ้าแบบว่าถ้าเขาไม่เอาบังนะพี่รอดนะเว้ย
พี่นาดู พี่นาลองกดไอ้นี่เป็นหนึ่งนะเฮ้ยมันเหลามาพี่นาวิ่งมาวิ่งมามันเหลามามันเหลามามันเหลามา
นี่ไง เฮ้ยพี่นะ
วิ่งออกวิ่งออกวิ่งออก อย่าโดนตีเพิ่มอย่าโดนตีเพิ่ม มันตามผมมันตามผมพี่นาแบบไปอีกทางกันเลย
ประตูเปิดเลย
ใครมีไทยใครมีไทย
พี่ไทย พี่ไทย
มาแล้วมันวางเก้าอี้นรกเก้าอี้ตัวนี้ดึงจากข้างหลังได้
ตรงนี้มีที่ด้วยมีหลุม
ได้
มันกำลังสนใจหลังเก้าอี้ใครมีไทยดึงได้เลย
ดูนะระวัง
ไม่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 
เฮ้ยมันจะมาไล่พี่หนูนา
ไปได้ดึงเอ้ยต้อง
ไม่ได้ไม่ได้มันกลับเก้าอี้แล้ว
ดึงหลังไปไอ้กี่
ผมดึงหลัง
เออนั่นแหละแล้วก็หลังเอ๊ะต่างคนต่างไปต่างคนต่างไป
ดึงดือดือ ดึงดือดือ
ดูดูแบบ ดูหน้าเดี๋ยวก็ตายลงอ่ะ
กำลังหาทางออกกำลังจะวิ่งไปจูงมือไอกี
ไปแล้ว พุ่งออกแอวเฮ้ยผมรอดผมรอด มาเร็วใครไม่รอดวิ่งมาจุงมือพี่หนูนามา
พี่
นะจะทำอะไรนะตายเราวิ่งวิ่งสวนเข้าไปแล้ว
พี่หนูนา
ไม่นะ
แย่แล้ว นาจะหายแดงเลยแป๊บเดียว
พี่ไทยพี่ไทย
มันบิน
มันบีด มันบีด
อย่าวิ่งไปจูงมือล้อมหนึ่งนะ
มันบิน
มันบีด
มันจะตาแดงมันจะบิงตี
ไม่โดน
มันบิงพลาด
ยิงปาดว่ะ
อุ้ยขนลุกเลย นี่แน่ มันจะเอาผมให้ลมให้ได้ตาหายแดงแล้ว
ได้ อยู่ไปเนี่ย
เหลาเหลากลับเหลากลับ
ลุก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 
พี่นาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมากดจุงมือไป ไป ไป
ต้องเอาฮิวไวมาแต่ไม่เอา
ไปจูงว่ะ
นี่วิ่งเขาใส่
โอ้
นาไม่เอาฮิวไวมา
เรียบร้อยวะ
อุ้ยแล้วพี่ไปอ่ะพี่
ไปวะ
พี่เฟยไม่ยอมมาจุงมือผมอะ
อยากดูอ่ะ
วิ่งอย่างคะ
มีคนแอบ
อุ้ยจูจูชีเขาแอบว่ะ
เอ้ยเขาไม่เห็นว่า
เออ จูจูชีโดนแน่
เนียนมากเนียน
โดน
เขาเห็นแล้วเขาจะตีเบิ้ล
มากเฮ้ย ตอนแรกเนียนอยู่
โดนแน่เขาตีเบิ้ล
ตอนแรกยังเนียนอยู่เลย
เออเขาตีสองแผลตาย
อุ้ยจูชีตุยแล้ว
นี่ไงพลังของการวิ่งจูงมือ
ฮะมีรายได้ด้วยเหรอก็คือได้เหมือนได้ตังค์จริงจากการเล่นเกมเนี้ยเหรอ
ได้ดิก็บิตคอย
ตึกสองชั้น
ก็มีราคาเอาเหรียญบิตคอยแลกออกมาก็ได้เงิน ผมมาแล้ว ผมอยู่ตรงม้าหมุน
นี่อยู่สองชั้นแต่ว่าขึ้นมาตั้งหลักก่อน
ผมว่าผมน่าจะรอดตอนนี้
กลัวโดน สองชั้นมันนิ่งๆนะ
มันเงียบจัง
มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะยาวๆอยู่ตรงสั่งสองชั้นอ่ะ หลังสองชั้นกาลาเทียเหรอตัวอะไร
เอ้ยเขามาหาเอ้ย เขาเป็นหลังสองชั้น
หลังสองชั้นตัวอะไรไม่รู้
อุ้ย อุ้ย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 ใจเต้น
ถ้าพี่หยวนนาไปศึกษาอาจจะเนิร์ดขึ้นแต่ผมแนะนำว่าให้ศึกษา
เต้น ไปดิ ช่วยด้วย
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 ใครจะอยู่ช่วยตรงนู้น
คุณดาสามแห่ใช่หรอ
สำเพลใช่สำเพลตาย
ตามแพรถไฟดีกว่ามีคนมา
มันคือตัวอะไรกาลาเทีย
เฮ้ยไอ้กีมันขึ้นไม่หยุดเลย
ย่า
ไอ้กีมันขึ้นอีกแล้ว
มันตามเหรอออกมาถึงราคาขึ้น
อุ้ยมันจอด
เอ้าเธอเหลอ
เห็นเปล่า
เธอเลอรถไฟ
ที่ แล้วก็มีคนยืนเห็นด้วย
มีคนรอฉวย
ดายอมโดนตีสิมันยากเลย
งงเลย
ถ้าโดนเทเลอร์คือตายเลย
ใช่นี่ไง
แต่ถ้าโดนตีปกติได้ประมาณ2-3
โดนเท
ทีล้ม
อืม
แต่เมื่อกี้โดนตีแล้วคือรถไฟอ่ะรอดแล้วโดนตีทีเดียว
ใช่ต้องยอมโดนตีสักทีหนึ่งแล้วค่อยขึ้นรถไฟ
เอ้ยพี่ปิงไอ้พี่
ตายปะเนี่ย
ตุยเย่
ไม่ตุยมีคนรอช่วย เครื่องเหลือสองไอ้เหลือสาม
เครื่องเหลือสอง
ทำไงก็ได้ให้พี่หนูนามาสถานีส่งให้ได้
ใช่
หรือขึ้นตึก
พี่จะวิ่ง วิ่งแข่งแข่ง
อีเอ้ยอีไปเร็วคือนะหนีไปเราไป
หนูนาวิ่งหนีสุดชีวิต
วิ่งหนีสุดชีวิต
แต่ตัวมันไม่มีอะไรจูได้เลย
ใช่ตัวมันแบบ
ตัววันเทอร์เลอร์คือจบเลย
ใช่ถ้าโดนทีเดียวล้มคือเจ๊งเลย
ไม่นะ
เดี๋ยวผมไปช่วยรอบต่อไป
อ๋อแค่กีแต่ว่าถ้าช่วยขึ้นมามันแบบไม่มีใคร
ไม่เฟด มันนี่เราสะพาน
นะ
อ๋อนั่นมันพี่หนูนา
ใช่
ไอ้ยมันเทเหล แม่ทำไมเทเล
ถ้าซื้อขึ้นมาไม่มีไทยอ่ะมัน
นั่นน่ะดิ อ้าว
จะโดนสองทีลง
เอาเขา
พี่นาผมกำลังฮิวให้
เออพี่ก็งงอยู่
ไอ้กี่ห้ามี
ทำไมมันเทเลมันหลงเหรอ
มันไม่ได้หลงมาทีเลยอ่ะพี่เฉย
มันอาจจะแบบว่างงว่าตัวไหนตัวไหนกันแน่แล้วก็เทเลเลย
ไอ้กี่ถ้าตัวเนี้ยมันยังมีนี่
พี่นา มันมาแล้วรีบรีบรีบวิ่ง
ตอน ตอนลุกขึ้นมาเลือดมันตีได้สองทีไอ้นี่
วิ่ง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 
ตอนตีสองทีนี่ไงตอนตีสองทีที่เหมือนเลือดเต็ม
มันจะเอาพี่นา
นะ
โดนตีทีเดียวตายนะจุงมือจุงมือเอออย่างนั้นขึ้นขึ้นขึ้นสไลด์ขึ้นสไลด์
มันโดนตีได้
ไหนก็ได้ไปไหนก็ได้รถไฟรถไฟ รถไฟรถไฟ รถไฟไปเลยขึ้นรถไฟไปเลยยาวๆสถานีสาม
แล้วไอ้กี่
มันตามมันตามมันตาม
เอ้ยพี่กดผิดพี่กดผิด
ออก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  เวียดนามมันจะตี เวียดนามจุงมือจุงมือจุงมือ จุงมือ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 ขึ้นตึกขึ้นตึกขึ้นตึก
ไม่พี่โดนพี่ต้องไปฝั่งนู้น
ผมจะพุ่งมือจุงมือไปบังจุงมือไปบังจุงมือไปบัง จุงมือไปบังเอ้ยไปเร็วไปเร็ว จุงมือไปบัง
จ้า
มันตามพี่นาตลอดไป
ใช่
ไอ้กีดตัวเนี้ยสมมติถ้าเธอเลือดลมใช่ปะแล้วมันยังมีกรอบเลือดอยู่อะถ้าเกิดช่วยแบบไม่มีไฟอะโดนตีสองทีนะเว้ย
อ๋อ
เหรอ
น่าไปพับไม้เลย
เออเลือดมันจะรีขั้นหนึ่งไงมันก็ต้องตีได้สองทีล้มไงเหมือนเลือดเต็ม
ต้องฮิวต่อเดี๋ยวไปช่วยสอง
สนุกจัง
รอมันจุงมือวิ่งไปวิ่งมาได้
ถ้า เมื่อกี้หิวขึ้นมาคือตีสองทีล้มแล้วน่ะ
ชอบตอนแบบจูมือตลอดไป
ใช่เดี๋ยวมันจุมัน cooldown แป๊บเดียวเองอะ เฮ้ยมันปักมา อุ้ยโดนพี่
เอ๊ะ
อะไรวะเนี่ยลูกปั้นทีเดียวครึ่งหลอด
เพิ่ม
อืม
ไอ้กี่เครื่องพร้อมแล้ว
ทั้งพร้อม น้ำหอมเขาน่าดึงได้แหละแต่ว่าเข้าสองแล้วกัน
ก็จะไม่มีไฟอ่ะแล้วแบบมีเสียเลือดเลือดมันจะรี
พี่จะ
ดึงดือดือ มาละมันดึงเร็วมากอะ พี่นาไปสถานีสองอะมีรถไฟถ้ามันตามก็นั่งมาสามเลย
คุณมาเฟสสองมาตายนี่หว่า
ใช่ถ้าโดดอีกทีหนึ่งคือตายเลยต้องไปขึ้นรถไฟ
กี่ไง
มันตามไหม
ใช่ตามรัว
ขึ้นทันไหม
ไอ้กีมีเทเลไหม
ๆไม่ทัน พี่วิ่งตรงๆแข่งๆโดน
วิ่งแข่งแข่งตรงตรง
แข็งๆตรงๆวะไอ้กี่ 5.5.16แล้วกี
โดนตี
รถสาม เอามันเทเล
โอ้ยไอ้กี ไปเถอะเอาพี่
มันเทเล มีคนไปวิ่งไปช่วยหรือเปล่าสถานีสิเสร็จแล้ว
เก่าขาวประตูเก่าเก่า
ประตูเก่า
ใช่เก่าเก่า
ไม่มี
ๆมันกลับมันไล่พี่เฟสอยู่ปะเนี่ย
ได้อยู่
พี่เฟสต้องยอมให้มันจับแล้วแหละ เออนะครับมันเปลี่ยนตัวเมื่อไหร่มันเอาพี่อยู่นาแต่พี่อยู่นาลุกได้มาสถานีสามไปนะ
ฮะ ได้
เดี๋ยวผมกดให้มาถึงสี่เลย
ไอกี้อยู่ไหนนะไอกี้อยู่สี่เหรอ
ใช่ใช่นั่งมานั่งมาเลยนั่งรถไฟมาเลยถึงสี่เลย
กี่เขาไปแล้วเขาไปหาไอ้กี่แล้ว
ไปไม่ทัน
ไม่เขามาหาเรา
ขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟ
ต้องรถไฟ
ขึ้นได้หรือเปล่ามาผมรอขึ้นด้วยผมรอขึ้นด้วย
ได้ มาเร็วมาเร็ว
เอ้าไปแล้วผมนั่งอยู่หลังสุด
โอเคโอเค
มันตามมาไม่ทัน เดี๋ยวผมจะไปยืนรอพี่หยนาจูงมือเอ้ยเดี๋ยวพี่หยนายืนรอรับผมหน้าประตูเดี๋ยวผมจะ
จะรอด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอว
เฮ้ยพี่หยนาไปหน้าประตูแล้วเฮ้ยอย่ารับอย่ารับพี่หยนาจูงมือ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 
มาดูมาไปด้วย
อย่าแล้วโอ้พี่เฟดค่ะพี่เฟด อยู่แล้วมันยืนแข็ง อยู่แล้วมันยืนแข็งแล้วมันแบบ
ราการออกแล้ว
มันจะเอาหมดเลย อยู่แล้วมันยืนแข็งเมื่อกี้คือ ออกประตูได้แล้ว
เออ
ต้องแบบว่า ไม่ต้องหิวแล้วเพราะเมื่อกี้มันตาแดงมันวิ่งมา
กี่คันไป
คนตาย ไอ้กี่คานออกเร็ว
คานไม่ทัน
ทางออกได้เปล่า
โอ้
ไม่รู้กำลังคานอยู่มันคานช้ามาก
โอ้มันก็อุตส่าห์จูงมือ
มันคานมาแล้วมันวิ่งมาแล้วทันหรือเปล่า
ทัน
เย่
ออกไปเฉยเลย
มีคนฆ่าพี่เดี๋ยวนาเพราะว่าไปรับนกหวีด
มีคนอยาก โอ้